แล้วเขาก็บอกว่า Elephant Thailand เป็นของพี่เสือนะครับผมก็บอกไม่ใช่ Elephant Thailand ไม่ใช่ของพี่เสือ
อืม
Elephant Thailand เป็นของพี่สิงห์
อืม
เขาก็เถียงว่าก็ช่องพี่เสือ
อืม
นะครับ Elephant Thailand
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราก็มีเสื้อมาจำหน่าย สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่เพจ พิมพ์ว่าบัวบาน FC ที่ Facebook บัวบาน FC มีสินค้าต่างๆให้เลือกมากมาย อย่าลืมไปอุดหนุนบัวบานด้วยนะครับ
สวัสดีครับพวกเราช่อง Elephant Thailand นะฮะ พอดี เมื่อกี้ดู YouTube นะฮะแล้วก็ ดูชื่อช่องของช้าง แล้วน้องก็เถียงกันว่า ช่องนั้นช่องนี้ชื่อนั้นชื่อนี้ แล้วเขาก็บอกว่า Elephant Thailand เป็นของพี่เสือนะครับผมก็บอกไม่ใช่ Elephant Thailand ไม่ใช่ของพี่เสือ
อืม
Elephant Thailand เป็นของพี่สิงห์
อืม
เขาก็เถียงว่าก็ช่องพี่เสือ
อืม
นะครับ Elephant Thailand เสือบอกความจริงที่ว่า Elephant Thailand ของใครกันแน่
ของสิงห์นะครับ ของสิงห์
Elephant Thailand ของผม
อืม
ผมเป็นคนตั้ง
อืม
ก่อนหน้านั้นนะเล่าเรื่องความเป็นมาเนี่ยก่อนที่คุณจะมาทำยูทูบคุณมีช่องอะไรของคุณ
ก่อน
ช่องบะลันยู
ที่ผมจะทำ YouTube นะครับ ผมก็สมัคร Gmail ส่งงานอาจารย์
อ่า
ใช่ไหม
เออ
สมัครเสร็จ
อ่า
มาถ่ายสารคดีช้าง ถ่ายสารคดีช้างแล้วอัปโหลดลงไป นะครับก็เลยเอ้ยจะส่งงานอาจารย์ไงดีอาจารย์ให้ส่งทางเมล ส่งช่อง YouTube นะครับ ก็เลยอัดวิดีโอลงในช่องว่าวรัญยูเหมือนรัฐนะครับพออาจารย์เปิดเห็นก็เอาไอ้วรัญยูนี่มาส่งงาน เป็นสารคดี เกี่ยวกับช้างแหละพูดง่ายๆก็มาทำถ่ายทำประมาณสัก3 วันได้หรือเปล่าจำไม่ได้นะ ผมเนี่ยเป็นพระเอกใหญ่เลยนะในการ
อ๋อที่ดูดของผมไม่ลงอะเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
มั่วแล้ว
ไอ้ที่ผมกำลังขึ้นช้างอะไรดูผมไม่ลงอีก
คนละ อ๋อใช่ใช่อยู่แล้วใช่อยู่
แหม
เอาครับไปนิดนึงนะครับ
ไม่นิดหรอกเกือบหมดเลย ไม่อะไรไหมหน้าเหมือนกันไงหน้าเขากับหน้าผมเหมือนกันไง
เอาตอนขึ้นช้างมันไม่มี
อ๋อ
ไม่ถ่ายไว้ไง ก็เลยสิ่งมันถ่ายไว้ก็เลยดูดมานิดนึงนะครับตัดมานิดนึง ถ่ายเสร็จ อัพลงเสร็จนะครับอาจารย์ก็ตรวจงานก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกแต่ว่ามันล็อกอินอยู่ในโทรศัพท์ไง พอมาวันนั้น คุณตาใช่ไหมเอาช้างกลับมาบ้านบัวบาน
ใช่
ได้ปีพฤศจิกาธันวามกรากุมภา ได้ปี3 เดือน บัวบานได้ปี3 เดือนคุณตาพามาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วแกโมว่าเงินเดือน 18,000
ตอนแรกเราคัดค้าน
เออ
ว่าไม่ต้องเอามาเพราะมันจะเป็นภาระ
อืม
แก่แล้วไอเราก็ผมก็ต้องมี งานประจำของผมอ่ะมันต้องไปที่ทำงานตลอดแล้วใครจะดูแล
อืม
แกก็บอกเงินเดือน 18,000
อืม
ไอเราก็คิดว่า 18,000 18,000 มันก็โอเคถ้า 18,000นะมันก็พออยู่ได้
อืม
พอกลับมาถึงบ้าน
อืม
แกกลับมาคือระบบราชการก็จะ จ่ายเป็นปีงบประมาณใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แกก็เล่นมา สมมติว่าเขาจ่ายปีงบประมาณปิด
ธันวา
ไม่ปิดวันนี้แกมาพรุ่งนี้แล้วแกจะเข้าเลย
ตุลา
มันก็ไม่ได้มันต้องรอไปอีกรอบหนึ่งเดือนตุลา นะฮะก็เท่ากับว่าอยู่ไปเฉยๆไม่ได้เงินเดือนกี่เดือน
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคม มัน7 เดือน
7 เดือนนะฮะอยู่เฉยๆ
ครับผม
แล้วทีนี้พอไปได้เงิน 18,000 เงินเดือนก้อนแรกเนาะก็ไปกดออกมา 18,000 อะไร 1,800 นะเราก็นึกว่า 18,000 โอ้โหนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ค่อยรู้เรื่องหรอกดีนี่เขาเป็นคนจัดการ
แล้ววันแรกที่ บัวบานมาครับเขาก็แบบ ซึมๆนะ นิดนึงหน่อยตัวเปียกเนี่ยมีมั้งประมาณช้างปี3 เดือนอะเนาะ ปี3 เดือนอะถ้าไอ้จอยอะ แต่อ้วนกับจอยนิดนึงอยู่
อ้วน
พอมาถึงเสร็จปุ๊บ ผมก็กลับมาดูช้างเลย เอากล้องมาตัวหนึ่ง ตอนนั้นก็นั่งเล่นกับช้างรู้สึกว่าจะถ่าย ใช้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอไป1 คลิป
แล้วคลิปโดนด่าบ่อยๆอะไรคลิปนั่นแหละ
คลิปไหน
คลิปแรก
คลิปไหน
คลิปแรกที่โดนด่า
คลิปไหน
ผูกขาไว้ไงสองขา
อ๋อไม่ใช่อันนั้นใช้กล้องใหญ่ถ่าย มันจะมีโทรศัพท์ถ่ายลง
อ๋อ
Facebook เล่นๆนะครับ1 คลิป 2 คลิปแหละ แล้วพอ สิ่งเขาไม่อยู่ผมก็เลยเอากล้องมาตั้งถ่ายครับ ปอกอ้อยให้บัวบานกิน ชึบ ชึบชึบชึบ เสียงน้อยอีกอีกนั่นแหละฮะ เอาให้เขากินประมาณสักเกือบ10 นาทีได้ ทีนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรกลับไปถึงห้องก็เอาเมมใส่คอมพิวเตอร์แล้วอัปโหลดขึ้นมาในช่อง YouTube ตอนนั้นช่องชื่อว่าวรัญยูมารัตน์นะครับคือชื่อจริงผมอ่ะ แล้วพิมพ์ชื่อคลิปว่าอะไรนะให้อาหารช้างหรือเปล่าจำไม่ได้
ให้อาหารช้าง บอกว่าให้ช้าง
ทีนี้ บอกให้ช้าง แล้วเวลาผ่านไป ตอนนั้นอยู่ปี
ไม่ถึงไม่ผ่าน
3ก็ปี4อยู่ปี4นะครับตอนนั้นอยู่ปี4อยู่ปี4เสร็จเวลาผ่านไปเกือบประมาณ1 ปีอ่ะก็กลับมาดูคลิปตัวเองเลยนะเอ้า 20,000 วิว 30,000 วิว 40,000 วิวล่าสุดนะครับ 80,000 วิว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มันก็มีคนดูเหมือนกันนี่หว่าน้องบัวบานเนี่ย แต่ช่วงนั้นจะมีคนไปคอมเมนต์ถามว่า ทำไมต้องล่ามโซ่น้องทำไมต้อง นู่นนี่นั่นนะครับผมก็ไม่ได้สนใจเพราะผมมีแค่คลิปเดียว ทีนี้ ในตลอดเวลา1 ปีผมก็กลับมาหาบัวบานเรื่อยๆอยู่ มาแต่ว่ามา แค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนิดนึง อ่ะพอขึ้นปี 4ใช่ไหมปี 4ปิดเทอมจะขึ้นปี 5ปิดเทอมจะขึ้นปีเอ้ยไม่ใช่ขึ้นปี 5นี่ ไม่ใช่
ปิดเทอมกลาง
ปี 3ตอนนั้นอยู่ปี 3ปิดเทอมขึ้นปี 4ปิดเทอมขึ้นปี 4มาเลี้ยงบัวบานนะครับปิดเทอมขึ้นปี 4ประมาณปิดเทอม3 เดือนอ่ะ ผมก็เลยมาเลี้ยงบัวบาน เลี้ยง ใช้เวลา3 เดือนในการเลี้ยง ก็ขึ้นรถลงเรือเป็นคลิปแรกๆอะนะที่ขึ้นรถบ้าง ฝึกบ้างคุณตาฝึกบ้างตอนนั้นไม่มีคนเลี้ยงนะครับ ผมได้มาเปลี่ยนชื่อช่อง ว่าเป็น Elephant Surin Elephant Surin ยังนะครับ
นี่คือเป็นชื่อที่สอง
ชื่อที่ 2อันนี้เป็นช่องผมอยู่นะ พอผม อันนี้เสร็จนะ เปิดเทอมขึ้นปี 4ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะครับอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์กลับบ้านมาก็มาถ่ายแค่คลิปนึงแล้วก็ลงตอนนั้นยอด
ไม่จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวมากกว่า
sub 5,000 sub นะครับ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ สักพักนึง ทำไปทำมาจะขึ้นปี 5นี่ ขึ้นปี 5คือต้องไปฝึกสอนนะครับ ไปฝึกสอน ทีนี้ทิ้งช่วงตั้งแต่ปิดเทอมมาก็เกือบปีใช่ไหมกว่าจะขึ้นมาฝึกสอนใช้เวลาเกือบปี มาจริงจังตอนช่วงเดือนกรกฎานะครับไปฝึกสอนได้ประมาณเดือน2 เดือนตอนนั้นคิดไงไม่รู้อยากกลับมาบ้าน เฮ้ยไม่ใช่
ไม่กลับทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
กลับ
มา
ถึงแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
วันนั้น ได้เงินจากไหนไม่รู้ 3,000 ครับไปซื้อไม้กันสั่นไม้กันสั่นกับไม้มาพอดี ก็เลยอยากลอง กับโทรศัพท์ คุณตาโทรมาว่า มาบ้านไหมพอดีจะไป เส้นประกรรมที่
ตัดงาแซมสัน
surin ไม่ใช่ แต่งงานแซมสันไปเส้นประกรรมที่ surin คุณถามเจ้าของช่องสิตอนนั้นน่ะ
ใครโอ้เจ้าของช่องไอ้นั่น surin มันไม่เกี่ยวข้องหรอก
คุณตาบอกว่าจะไปเส้นพิธีที่ surin ก็เลยบอกงั้นขอไปด้วยนะครับ ประมาณสักตี 5 6 โมงตาไอจีครับพี่เหมา ขี่รถขนพายหนุ่มเสกมา ผมก็ขึ้นรถไปกับพายหนุ่มเสกกับพี่ไอตุ๋ยแล้วก็พี่ไอเหมา ขี่ไปถึงที่ surin ลงเสร็จ ผมถ่ายพายหนุ่มเสกก่อนพายหนุ่มเสกลงรถ ขึ้นรถตอนนั้นไม่มีคอนเทนต์อะไรนะฮะ เสร็จ พายทองใบมาพอดี ตอนนั้นมีนาเชษแล้วก็ลูกแกชื่ออะไรนะ
ตะรุ่น
ไอ้เบอร์ดี้
เออ
ไอ้สุนหนุ่ม surin อ่ะ
อืม
ไอ้เบอร์ดี้นะครับกับพี่ใหญ่รุ่นมา
อืม
แกก็เอาช้างลงรถผมก็ถ่าย
เออ
ตรงนั้นแหละ
ปรากฏว่า
ไม่แล้วก็ถามกับพี่เล็กไปกับพี่เหมา แกก็ถามถ่ายอย่างนี้ได้อะไรบ้างตอนนั้นก็คือบอกไม่ได้อะไรครับถ่ายเล่นๆ
อืม
ส่วนมากตอนนั้นไปเน้นเรื่อง ถ่ายรูปขายใน
Shutterstock
Shutterstock นะครับถ่ายรูปต้นไม้แล้วก็ไป die-cut ขายใน Shutterstock เสร็จพอลงไอ้คลิปพี่ใหญ่ทองใบลงรถ ตอนเย็น ครับกลับแล้วกลับมาจาก surin ถึงบ้าน แล้วกลับไปหอ แล้วก็อัพคลิปนะครับตื่นเช้ามาจะไปสอนนักเรียน หู ยอดวิว 120,000 เป็นไปได้ไง ตกใจนะครับไม่เคยลง คลิปแล้วยอดวิวเยอะ
ทุกวันนี้
แล้ว <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดวันนี้ เสร็จ
มันเสียงมันก็รอเลย
เฮ้ยมีทุกวันนี้มีนะคลิปน้ำคลิปอุทกภัย
อะไร โอ้คลิปเดียวอะละ
ทีนี้ ตอนเย็นวันนั้นละลงคลิปของหนุ่มเสก ตื่นเช้ามายอดวิว 100,000 อีก แต่ว่าผมมีประมาณ4คลิปในช่วงนั้นอัดไว้ พออีกวันหนึ่ง ลงไปอีกยอดวิว 80,000 อีกวันหนึ่งลงไปอีกยอดวิว 50,000 นะครับ
เอาถ่ายรถลง
ก็เลยคิดว่า ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เรากลับมาถ่าย YouTube ดีไหม ทีนี้ตอนกลับมาเลยอ่ะ กลับมาเสร็จปุ๊บ มาอยู่บ้าน เชือกแรกที่ถ่ายนะครับ ไอ้พลอยทอง
ว่าติดกัน
Elephant Galaxy อ่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้พลอยทองมันอยู่ตรงมันติดกับบัวบานไงก็เลยเดินไปเล่นกับพลอยทองแกก็ไม่ว่านะพี่ใหญ่ลือ
ใช่ อืม
ไอ้พลอยก็จะวิ่งข้างหลังดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง สักพักนะครับ ไปหาอุ้มบุญ
อ่า
แล้ววันนั้นวันที่7 สิงหา เดินไปหาอุ้มบุญแล้วไอ้ดาวมันออกพอดี
อืม
เดินไปหาไอ้ดาวเขาก็มองหน้าผมนะผมก็แบบกล้าๆกลัวๆนะไม่กล้าถ่าย ก็เลย พี่ใหญ่เดินมาเอาไอ้M100มาให้ แกก็บอกถ่ายอะไรอ๋อถ่ายลง YouTube ครับแต่แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็ถ่ายดาวเล่น ทีนี้ก็เลย ลองตั้งกล้องไล่ถ่าย ทุกวันทุกวันทุกวัน ครับก็เลยมี
ถ่ายคนเดียว
ถ่ายคนเดียว
พี่ไม่ถ่ายด้วย
ไอ้นี่มันบอกว่ากูให้มึงเลย7 วัน 8 วันหรือว่าเดือนหนึ่งเดี๋ยวมึงก็เลิกทำ นะครับแต่ทุกวันนี้เขาตามผมนะครับ ทุกวันนี้เขาตามผม
แล้วช่องใคร
ฮะ แล้วก็มีใครไม่รู้นะวันหนึ่งช่องผม
ยังไม่ใช่ตอนนั้นก็ลงไปปกติแล้วผมไปถ่ายช้าง Redemption นะครับคลิปนั้นช้างผสมพันธุ์กันครับโอ้โหลงอาทิตย์ล้านกว่า ปรากฏว่า เปลี่ยนชื่อช่องเลยครับผมมามองดูElephant Thailand โอ้ Elephant Surin มันเล็กไป Elephant World ก็มีแล้วของอินเดีย นะฮะ ไอเราเป็นประเทศไทยอ้าว Elephant Thailand นะ
เดี๋ยว Elephant World อยู่
อันนี้มันตั้งหลังเขา
นี่ดู
อันนี้มันตั้งหลังเขาเนี่ย Elephant World เนี่ย
อันนี้ Elephant World นะ
Elephant World มีของอินเดียนะฮะของอินเดียมาก่อนผมก็เลยเอาอย่างนี้เราก็เอาจาก Elephant surin เป็น
ทำไม
Elephant Thailand ครับโอ้โหคลิปผม reaction ขึ้นนี่ปี๊ดขึ้นมาเลยครับวันเดียวคนติดตาม 8,000 กว่าคนครับผมลงไป
เอา ผมจะไปเปลี่ยนเป็น Elephant Galaxy
แต่ไป
ไปนะครับ
ผมเปลี่ยนใหม่เป็น Elephant เอกภพ
จัดไป อันนั้นใหญ่กว่า อ่ะนี่ก็คือที่มาครับเริ่มจากถ่ายคลิปอาหารให้บัวบานแล้วก็ถ่ายพลอยถ่าย อุ้มบุญถ่ายดาวแล้วก็ถ่ายน้องเด็กๆมาเรื่อยๆ
ฟีดนะ
คอนเทนต์มีนะแรกๆอ่ะบัวบานกิน
กล้วย
บัวบานกิน
เรียน
ทุเรียน
บัวบานกิน
แก้วมังกร
นี่
ห้ำ
มือกล้องเลย บัวบานกิน
ห้ำ
กินอะไรไม่รู้เยอะครับบัว
อะไร
กินห้ำ
เล่นน้ำ
เห็น
กินลำ
กิน
กินลำ
ทำอะไรเป็
ลำ
บัวบานกิน
นวงกลม
เยอะแยะครับ
ลำไยบัวบานกินแก้วมังกร
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
บัวบานกินช็อกโกแลต
เมื่อวานกินมะนาว
กินอะไรอีก กินมะนาว
เดี๋ยวนะ
<laughs> กินอย่างเดียว
กินมะนาว อะไรจะรู้สึกยังไงใช่ไหม โอ้ยซาวนี่เปิดไปเนี่ยผมก็ตกใจเลย แต่ก่อนก็มีฉายานะเสือพันซาว
แต่ก่อนตัดต่อเองครับทุกวันนี้
เสือพันซาวทุกวันนี้ขี้เกียจ
ขี้เกียจครับ
โอเคครับนี่ก็พูดให้น้องฟังครับว่า Elephant Thailand เป็นของใครนะฮะเขาเถียงผมว่าเป็นของพี่เสือนะไม่ใช่ครับ นี่คนตั้งอยู่นี่ get หรือยัง get หรือยัง
อะไร
Elephant Thailand เป็นของใคร
ของไอเสีย
เนี่ย
อ้าวของเสือได้ไง
ไอเสือคนทำนะ
อืมใช่
เองเป็นแค่ชื่อเว้ย
เอาติดปากหมดแล้ว
เอา เวล
เอาไม่เปลี่ยนว่ะไม่เปลี่ยนว่ะเอาไม่เปลี่ยนว่ะ
กา
เอา
ยังไม่เปลี่ยนว่ะ
แล็กซี่
ผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่ารหัสส่งมาที่ผมครับเพราะว่าเบอร์โทรผมไง
เอาเปลี่ยนว่ะเปลี่ยนว่ะ
ไม่ใช่
เปลี่ยนว่ะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ
Elephant
Elephant เอกภพเลย
Elephant Galaxy
อ้าวเท่ดีนะ
เองก็ไม่ตั้งว่ะไม่ตั้ง
เซกอิ
สีดีไปตั้งเลย
เส เสกกาแล็กซี่
เซก
อ้าว จะเปลี่ยนให้ผมไหมล่ะ
ก็
เสกอิริอดีอะเท่แล้ว
ประมาณนี้แหละครับ ความเป็นมาของช่อง Elephant Thailand นะครับช่องแรกชื่อวรันยูช่องที่2ชื่อ Elephant Surin ช่องที่3ชื่อ Elephant Thailand และคงจะเป็น Elephant Thailand ตลอดไป ถ้าไม่โดน ปิดช่องนะครับ
ถ้าถูกปีก็ Elephant Thailand เหมือนเดิมแต่เป็น
ถ้าถูกปิดก็มีช่องบัวบานนะครับช่องแฝดสยาม ช่องเซอิลีช่อง Elephant World หรือว่าช่องช้างต่างๆให้กัน รับชมดูนะฮะ
ถ้าปิดหมดล่ะ ทั้งหมดเลยอะ
ก็สร้างใหม่ไงครับ จิ๊บจิ๊บนะครับ
จิ๊บจิ๊บ
อ่ะกินมะม่วงต่อมาเด้อพี่น้องกินมะม่วงสวัสดีครับผม
โอเคครับ ตอนนี้มาถ่ายวิดีโอกินมะม่วงนะครับยังก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ ด้วยนะครับเพื่อจะให้ก้าวไปสู่ ล้าน sub ไปกัน
ร้านซับ
แต่ว่าร้านทับมันไปช้าเลยกันวะทำไม600,000แล้วมันหยุดไปเลย มันแปลกๆเลยเว้ยช่องเราเนี่ยอย่าลืมไปดูแฝดสยามนะครับ
สวัสดีครับ